เชื่อมท่า สาม เอฟ จังใดบ่ให้กัดขอบ เดี๋ยวช่างเชื่อมเขมราฐจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับเพื่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่างเชื่อมเขมราฐสู่คู่สู่คนนะครับเพื่อนครับมาครับเพื่อนครับวันนี้เฮามารับจ็อบหนึ่งวันนะครับเชื่อมสตีฟเพจนะครับล็อกท่อนะครับเพื่อนครับอ่าเดี๋ยวช่างเชื่อมเขมราฐจะพาเพื่อนๆไปชมการเชื่อมท่า สาม เอฟ นะครับอ่าแนวทางการเชื่อมไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวไปชมนำกันนะครับเดี๋ยว มีเทคนิคนะครับดีๆมาบอกน้องๆนะครับอ่าเชื่อมไฟฟ้าท่า สาม เอฟ นะครับเพื่อนครับอ่า ยัดใส่รอบแรกก่อนนะครับเพื่อนครับอ่ายัดบางๆนะครับบ่ต้อง ใส่กว้างนะครับรอบแรกเดินลวดตรงๆไปเลยนะครับอ่ามาเขาลวดใส่ยัดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาจังมาเชื่อมรอบที่สองนะครับอ่าเขาจะจะสตาร์ทนะครับเหมือนเดิมนะครับจุดสตาร์ทแล้วก็ลากลงนะครับซ้ายเข้าขวาซ้ายเป็นสลับฟันปลานะครับ อ่าซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นไปนะครับแต่ว่านะครับเพื่อนครับอ่าแต่นะครับ แซ่ขอบนะครับเพื่อนครับอ่าซ้ายซ้ายแซ่ขวาแซ่นะครับ อ่ามันจะได้อิ่มๆนะครับเพื่อนครับมันจังสิบ่ได้กัดขอบเดี๋ยวให้ตาหนูสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าเทคนิคการเชื่อมนะครับอ่า องศาลวดนะครับ อยู่ที่ตรงตรงๆเลยนะครับเพื่อนครับอ่าบ่ต้องเอียงนะครับแทงเข้าไปตรงๆองศาตรงๆเลยนะครับเพื่อนครับ อ่าเราจะ เชื่อมแบบซ้ายขวาแซ่นะครับซ้ายแซ่นะครับขวาแซ่นะครับอ่าบ่ต้องฟ้าวนะครับ ไฟพอดีพอดีปรับอยู่ประมาณร้อยสิบบ่เกินร้อยเศร้านะครับเมื่อใหม่ๆนะครับแต่ตาหนูสปาดร้อยสามร้อยสี่นะครับ <laughs> ของแท้นะครับ อ่ารุ่นใหญ่นะครับเพื่อนครับ แนะนำมือใหม่ๆนะครับปรับอยู่ที่ร้อยสิบนะครับ อ่าบ่เกิน ร้อยยี่สิบนะครับหรือว่าร้อยสามสิบก็ได้นะครับแล้วแต่มือเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนครับอ่า เบิ่งองศาลวดเพื่อนนะครับอ่าเพิ่นจะ เชื่อมตรงๆแท่งเขาตรงๆเลยนะครับเพื่อนครับอ่าองศาลวดตรงๆไปเลยนะครับทา สาม เอฟ นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับแซ่ให้ขอบแบบไม่อิ่มๆนะครับเดินเป็นสลับฟันปลานะครับเพื่อนครับอ่าเทคนิคดีๆนะครับจากช่างเชื่อมเขมราฐนะครับฝากน้องๆมือใหม่นะครับเพื่อนครับ ต่อลวดนะครับอ่าย้ำอยู่เสมอนะครับจุดสตาร์ทลวดนะครับอ่าต่อลวดนะครับ สตาร์ทสองถึงสามเส้นนะครับคอยลากเขานะครับใส่เขาขวานะครับสลับฟันปลาซ้ายเป็นสลับฟันปลานะครับหรือเพื่อนๆจะใส่เป็นรูปวงกลมวงรีก็ได้นะครับเพื่อนครับอ่าแล้วแต่สะดวกนะครับแต่ช่างเชื่อมเขมราฐแนะนำให้เป็นซ้ายเป็นสลับฟันปลานะครับมันจะบ่กัดขอบกัดข้างนะครับเพื่อนครับอ่า อ่าซ้ายซ้ายขวาแซนะครับซ้ายขวาแซนะครับ อ่าเพื่อนๆครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบจ้อยเชื่อมเจ้าของนะครับ ปัดแต่งให้เรียบร้อยเจียแต่งให้เรียบร้อยก่อนที่ส่งงานให้ คิว ซี นะครับเพื่อนครับอ่าเพื่อความเรียบร้อยและก็สวยงามนะครับเพื่อนครับ อ่าก็ขอบคุณนะครับเพื่อนครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับเพื่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ